สวัสดีครับเจอกับต้อมสวยเก่งซ่าครับนะครับชุดนี้ก็เป็นชุด EXADยกชุดครับพี่น้องมาเบิ่งกันข้างในครับคันนี้นะครับดำดุนะครับเรียบหรูดูแพงนะครับเอาใจแม่บ้านนะพี่น้อง นะครับชุดนี้ก็เป็น ตู้ดำนะครับตู้ดำทึบเลยครับนะครับดำสวยหรูนะครับเรียบหรูดูแพงนะครับต้องงานติดตั้ง SJ Sound ขอนแก่นครับพี่น้องหรือโซแก่งเขานี่แหละครับผม นะครับประตูนานะครับผมแปดนิ้วเน้นงานเดิมเรียบหรูดูแพงมีมูลค่านะครับ พร้อมหูสร้างครับผมหูสร้างชัดเจนครับนะครับองศาของหูช้างเป็นสเต็ปของงานแข่งครับพี่น้อง นะครับ เบิ่งเลยนะครับกล่องโมบายนะครับกล่องโมบายนะครับ โดดเด่นเลยนะครับเป็นชิวนะครับชิวนกฮูกนะครับผมก็เป็นกล้องของ EXAD แปดนิ้วครับพี่น้อง นะครับแล้วก็กล่องโมบายกล้องแท้แน่นอนต้องมีแบรนด์โลโก้นะครับต้อม SJ Sound ขอนแก่นนะครับ นะครับพร้อมบัตรสเปคคอนสองตัวครับพี่น้องสองตัวมีที่มาที่ไปใครรู้กับขอตอบมาด้วยนะครับตอบมานำผู้ใดหู อ่ะ ไปดูช่องปีก่อน นะครับช่องปีนะครับเรียบหรูดูแพงเหมือนกันครับผมนะครับเรียบหรูดูแพงนะครับก็เป็นสเต็ปของ SJ Sound ขอนแก่นก็เขาครับพี่น้อง นะครับ SJ Sound ขอนแก่น แล้วก็มาดูชุดข้างหน้านะครับการวางระบบฟิวระบบไฟสเต็ปของทีมงาน นะครับเบื้องการวางฟิวครับสวยหรูดูแพงครับผมนี่ ทำไมต้องมีกล่องฟิวนะครับขอคำตอบคนละคำตอบครับผมขอคำตอบคนละคำตอบนะครับ คำตอบใต้คอมเมนต์ นะครับก็ทำไมต้องมีกล่องฟิวนะครับรถเครื่องเสียงนะครับเอา นะครับมารีวิวระยะไกลเงาหลายใหญ่ห้างขั้นนี้นะครับก็อยู่ในชุดโปรสี่หมื่น สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับผมสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับเบ็ดเซ็ตได้เติมแต่งไปนาครับผมพี่น้องหกหมื่นเป๊ะนะครับผม เราของแท้อยู่แล้วนะครับผมว่ามีมนต์ดำ
ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดแขนเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าทิ้งฉันไป มันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจ ปล่อยเธอคืนทิ้งฉันไปฉันทำให้เธอผิดหวังฉันทำให้เธอต้องเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน ฉันรักเธอมากมายเท่าไรเธอเองก็รู้ดีใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน Baby, you're falling into the dark ขอเธออภัยให้ฉันได้ไหม I'm going deeper into
นะครับเพลงนี้นะครับเสียงกลอง snare
ฉันคงต้อง
นะครับ เสียง hi-hat ชัดเจนครับผม รอยต่อของ mid bass กับ sub นะครับผม
ฉันกี่ครั้งจะไม่มีครั้งเธอบอกมั่นใจ
แม่นยำครับผมพี่น้อง
ฉันรักเธอมากมายที่รักใจรู้ดีใช่ไหม ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลง
อ่ะส่งงานครับพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผลงานนะครับ SJ Sound ขอนแก่นกดไลค์กดแชร์กันไปครับ คนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ แก้วขอบคุณครับ